อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ชวนมาบางแสนนะคะ นอกจากมาดูวิวทะเลแล้ว แนะนำค่ะ หยุดพักเลย ร้านนี้เป็นร้านสเต็กดังมาก ชื่อว่า Four Dining Grill and Bar อยู่อำเภอเมือง ฟังเมนูจากน้องหมิวค่ะ
สเต็กเนื้อ ribeye ลิ้นย่างค่ะ แซลมอนย่าง ซีซ่าสลัด พาสต้าเพสโต้ค่ะ
Four Dining Grill and Bar อร่อยเลิศ เรามาคุยกับหุ้นส่วนร้าน Four Dining Grill and Bar คุณกรณ์ชนกปัทุมหมิวจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวหมิวเล่าให้เราฟังซิ grill ดังยังไงคะ โดยเฉพาะเมนูเนื้อและบรรยากาศของร้านคะ
ค่ะ ร้าน Four Dining นะคะ ก็จะเป็นสเต็กเฮาส์ค่ะ ร้านของเราจะดังเรื่องเนื้อนะคะ ก็คือจะใช้วิธีการย่างแบบเตาถ่านค่ะ ก็คือมันควบคุมอุณหภูมิค่อนข้างยากนะคะ เราก็เลยมีเชฟผู้เชี่ยวชาญในการย่างเพื่อที่จะให้ได้อุณหภูมิที่พอดี
ค่ะ
สไตล์ของร้านของเราจะเป็นสไตล์แบบ cozy อบอุ่นนะคะ อยากให้ลูกค้าประทับใจทุกครั้งที่กลับมาใช้บริการอีกครั้งค่ะ
ไปสู่เมนูซิเพราะเขาบอกเขาดังสเต็กค่ะ
ค่ะ จะเป็นสเต็กเนื้อ ribeye แองกัสออสเตรเลียค่ะ ได้จากฟาร์มชั้นนำที่ได้รับรางวัลนะคะ
โอ้
เราย่างด้วยเตาถ่านจะทำให้มีกลิ่น smoke กลิ่นควันนะคะ และก็กลิ่นเนื้อที่ชัดเจน
ค่ะ
เสิร์ฟมาในความสุก medium rare ค่ะ texture ก็จะมีความ juicy ค่ะ
นี่เลยเป็นการควบคุมอุณหภูมิที่ยากมาก แต่เรามีเชฟเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะทางจริงๆ จานที่สองเมนูของที่ร้าน Four Dining Grill and Bar
จะเป็นลิ้นย่างค่ะ นำเข้ามาจากประเทศบราซิลเกรดพิเศษค่ะ เรานำไปซูวี แปด ชั่วโมง แล้วก็นำไปย่างด้วยเตาถ่านเหมือนเดิมค่ะ
อื
เหมาะกับลูกค้าที่ชอบทาน
ม
texture ที่กรุบๆนะคะ
คุณจะจิ้มแจ่วคุณจะจิ้มซีฟู้ดตามใจคุณชอบ ไปเมนูปลากันบ้างสิจ๊ะ
เป็นแซลมอนย่างค่ะ จะเป็นหนึ่งทางเลือกของลูกค้าที่ไม่ได้ทานเนื้อนะคะ ย่างด้วยเตาถ่านเช่นเดียวกันค่ะ grill มาแบบในความสุกที่พอดีไม่แห้งเกินไป ซอสตัวสีขาวนี่จะเป็นซอสสูตรจากฝรั่งเศสค่ะ
สดชื่นสดชื่นทานแล้วไม่หนักจนเกินไปซีซ่าสลัดร้านสเต็กขาดไม่ได้
ใช่ค่ะ ซีซ่าสลัดเรานำผักสลัดมาจากฟาร์มสดใหม่ทุกวันค่ะ แล้วก็ซอสซีซ่าเรา
ค่ะ
homemade เองนะคะ top ด้วยชีสกาด้าพาดาโนค่ะ ซึ่งมีความเข้มข้นเวลาคลุกไปกับซีซ่าแล้วจะให้ความอร่อยเข้มข้นค่ะ
แล้วก็มีกูตองนะคะแล้วก็มีตัวเบคอนกรอบไปเมนูเส้นๆกันบ้างสิจ๊ะ
เป็นพาสต้าเพสโต้ค่ะซอสโหระพานะคะ
ค่ะ
แล้วก็บดกับถั่วหลากหลายชนิดค่ะ นำมา cooking กับตัวพาสต้าที่เป็นสปาเกตตินี่นะคะ
อืม
เสิร์ฟในความสุก
ค่ะ
al dente ค่ะ กุ้งเราก็จำไป sear เสิร์ฟมาในความสุกพอดีค่ะ
อืมเมื่อมาถึงเป็นร้านสเต็กแบบนี้เครื่องดื่มก็สำคัญค่ะ
ค่ะ สตรอเบอรี่ม็อกเทลแล้วก็ rose mocktail นะคะ ก็จะให้ความรู้สึกสดชื่นสดชื่นค่ะ ห้องอาหารของเราจะมีแค่ห้องอาหารเดียวนะคะ เราสามารถที่จะรับลูกค้าได้ถึง หกสิบ ท่านค่ะ
ค่ะหรีดการันตีให้ Four Dining Grill and Bar เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Four Dining Grill and Bar ตั้งอยู่ที่ถนนบางแสนสาย สอง ซอย สิบห้า ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Four Dining Grill and Bar คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตเล่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ